สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับผมเซฟ Mirage ครับผมวันนี้ครับเรามี New Toyota MAJESTY ปี 2024 นะครับ เข้ามาอัปเกรดชุดลำโพงนะครับแบบ full set เลยนะครับคันนี้แล้วก็ยังมีติดตั้งนะครับ CONSOLE กลางนะครับผมแยกความ VIP นะครับระหว่างคนขับนะครับกับคนนั่งด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าคันนี้มาแต่งอะไรกันบ้างครับ ครับแล้วคันนี้นะครับก็มาเพิ่ม CONSOLE กลางแบบนี้เลยนะครับ สวยๆครับผมเรายังมีนะครับทำงาน built-in จอ 10 นิ้ว Android นะครับเข้าไปที่ตรง CONSOLE กลางตรงนี้เลยนะครับ และตรงนี้ครับ เปิดออกมานะครับก็จะมีแผงวงจรควบคุมต่างๆนะครับ สามารถกดกระจกให้เลื่อนขึ้นมาปิดแบบนี้ได้เลยนะครับ หรือจะกดลงนะครับเพื่อคุยกับ คนขับด้านหน้านะครับผม หรือ อยากจะดูจอใหญ่ๆนะครับ เราก็สามารถติดตั้งทีวีสมาร์ททีวีนะครับขนาด 32 นิ้วเนี่ยไปที่ CONSOLE แบบนี้ได้เลยนะครับ สามารถเลื่อนขึ้นมา พับเก็บลงไป นะครับภาพของจอ Android เนี่ยสามารถส่งออกที่จอ 32 นิ้วของเราได้ด้วยนะครับผมผ่านระบบภาพ HDMI นะครับ ซึ่งระบบนี้ภาพจะคมชัดแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดูจากจอเองนะครับ หรือจะดูผ่านจอ 32 นิ้วนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายนะครับ เพิ่ม ความสุขต่างๆ ในการใช้ชีวิตในรถนะครับยังไม่พอนะครับ เรายังสามารถ เลื่อนที่วางเท้านะครับ ตรงนี้ออกมาได้ด้วยนะครับผมได้ทั้งสองข้างนะครับ ซ้ายและขวาครับผม และประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับยังมีช่องเก็บของให้ด้วยถึง 3 ช่องนะครับ พร้อมกับอุปกรณ์ต่อ USB นะครับตรงนี้ และคันนี้ครับได้ปูพื้นลามิเนตกับเราด้วยนะครับ นี่ครับลายสวยงามมากๆครับผมคันนี้มีขยับรางนะครับ ให้เบาะแถวที่ 2 และแถวที่ 3 นะครับ ถอยได้สุด จะมีขยับรางนะครับ เพื่อให้เบาะถอยได้สุด เพื่อให้การนั่งของเราเนี่ยสบายมากขึ้นนะครับผม และคันนี้ยังอัปเกรดชุดเครื่องเสียงนะครับของ Focal นะครับ ทั้งคู่หน้า คู่หลังนะครับพร้อมกับตู้ซับสำเร็จของ Audison ด้วยนะครับผมคันนี้ยังมี Power Amp ของ Alpine ด้วยนะครับใช้ในการ control เสียงแยกอิสระตอนด้านหลังไปเลยนะครับครับแล้วคันนี้นะครับเราก็ได้ติดตั้งเป็นโช้คฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับผมเพียงแค่เปิดแบบนี้ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมานิ่มๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีปุ่มปิดให้ด้วยนะครับผม แค่กดเบาๆหนึ่งที ก็จะปิดลงไปนิ่มๆแบบนี้เลยนะครับ หรือถ้าเราอยู่ห่างรถนะครับแล้วเรามีกุญแจนะครับแบบนี้ กดคลายล็อก3ทีครับผม โช้คฝาท้ายก็จะสามารถเปิดขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะครับ ตอนปิดก็ทำได้เช่นกันนะครับ กดที่ปุ่มคลายล็อกเหมือนเดิมนะครับ3ครั้ง ครับฝาท้ายก็จะปิดลงนิ่มๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับชุดแต่งในรถ Toyota MAJESTY ครับพร้อมกับชุดเครื่องเสียงชุดลำโพงแบบล้ำๆแน่นๆแบบนี้เลยนะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจงานติดตั้งดีๆแบบนี้ครับติดต่อมาที่ Mirage Audio ได้ทุกสาขานะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชมครับผมพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ